สบายดีท่านผู้ชม มาใส่อันเป็ดเอียนเนาะหลังจากที่ใส่หนูได้หลาย มื้อละอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศลงน้ำ น้ำห้วยเนาะ นี่เนาะน้ำที่เราจะมาใส่เบ็ดเอียน โดยที่จะเอาอัน หอยหอยจูบเนาะ ตาม เพราะว่าห้วยนี่บ่มีอันเหยื่อดินนะหรือว่าขี้กระเดือน หายากก็เลยสิลองเอาตัวหอยนี่ ว่าสิได้หรือบ่ อยู่อยู่นี่มีหูหนึ่งเนาะหูเอียน ใส่ไม้แย่ลงไปเลย นี่ เดี๋ยวมันลุ้นนำกันเนาะว่าสิมีหรือบ่ เสียบไป สองล้างเนาะ ล้างหนึ่งจะใส่หูนี้เนาะ เมื่อกี้เห็น ลองแล้วเห็นหูอยู่ไหนเลยใส่เข้าไปบ่ นี่คือน้ำที่เรา จะมาใส่เอียนเนาะ น้ำใสใส ปลาก็หลายหลายแต่บ่ฮู้แนวสิเอา บรรยากาศธรรมชาติ งามหลายเนาะ แต่ไปเลาะหูเอียนมั้ง นี่ เห็นแล้วหูเอียนเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาเบ็ดใส่ลงไป นี่เรียบร้อยเนาะจักหน่อยจังมายาม เดี๋ยวไปเสาะเลาะใส่อีก บรรยากาศแบบนี้หาอยู่ในเมืองบ่ได้นะเนาะ นอกจากบ้านนอกเท่านั้น น้ำเย็นเย็นใสๆ น้ำใสใส ปลาจากตัวเห็นเบิดอยู่พื้นน้ำนะโอ้ยเป็นตาสะอ่อน ลอยลุบลับลุบลับโอ้ป่า เมื่อไม่จังเอาเฮมาควาง วันนี้หาเอียนกัน ตอนนี้เราก็ใส่ไปเบิดแล้วเนาะวันนี้ได้เวลายามละ เดี๋ยวไปลุ้นนำกัน ว่าสิได้หรือบ่ มันบ่ค่อยมีบ่อนหูใส่หลายเนาะ น้ำหากะนองแหละ ใส่อยู่ใส่ละลืมละ โอ้ล้างนี้สงสัยเลยเด้อ ซ้ายคือว่าตึงๆไว้ นี่เนาะ ซ้ายตึงๆไว้ โอ้เอาแล้ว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  โอ้แล้ว วันซื่อๆเนาะ โอ้ ล้างนี้เค็งเนาะสงสัยแล้วบ่นี่ เนาะใส่หูมัน เอาแล้ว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  แม่นบ่เนาะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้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  โอ้ตัวบักใหญ่นี่ โอ้มันสู้มันสู้ เอาขึ้นมาขึ้นมาโอ้ งาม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 นี่ โอ้ มาแล้วมาแล้ว หนึ่งแต้มปะนี่ก่อนเนาะ โอ้ล้างนี่ก็เค็งเว้ย โอ้ใส่นี่ สองล้างเค็งหนึ่งสองเลย สิมีเลยบ่เนาะ โอ้นี่ก็เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> คักแท้แบบเนี้ย บ่ยอมขึ้นมาเว้ย เอาขึ้นมาขึ้นมา โอ้ มาแล้วมาแล้ว นี่ ตัวน้อยหน่อยนี่เนาะ พอได้ต้มส้มอยู่ เดี๋ยวเบิ่งล้างนี่กัน นี่ก็เค็งเนาะ โอ้นี่ก็เอาแล้วเอาแล้ว อู้ป่วย น่าจะเป็นปลากังเลย เสียดายสองตัวเนาะ นี่มาแล้วสองแต้มเนาะ ใส่ใหญ่ๆเลย พอได้ต้มส้มอยู่เนาะ เดี๋ยวสิกลับไปยามอีกรอบ โอ้ลาเก่านี่เค็งอีกแล้วเนาะ เมื่อกี้ มันหลุดเนาะบ่ได้ อันนี้เค็งอีกละ สิมีตัวอยู่บ่ โอ้อยู่อยู่อยู่ โอ้โอ้โอ้เอาเอาเอา ออกมาอายออกมา ออกมาออกมา เอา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  โอ้มานอยู่เนาะแต้มสามได้นี่ นี่โอ้ตัวยังใหญ่เลย โอ้ งาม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  แต้มที่สามแล้วนี่ ก็พอได้อยู่เนาะ เหยื่อหอยนี่ เหยื่อหอยจูบ แต้มสามแล้ว ได้ซ้ำนี้เนาะ ได้เอียนสามตัวกับ ผักกูด เดี๋ยวจะเอาผักกูดไปคั่ว เอียนนี้สิต้มส้มมีตัวใหญ่เนาะ ใส่งามๆเลย นี่เนาะบรรยากาศโอ้ยคักขนาด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อ แล้วเจอกันในคลิปหน้า